สวัสดีค่ะทุกคนมาจะกินข้าว กินข้าววันนี้ได้ข้าวผัด ข้าวผัดคลุก น้ำพริกไตปลาแห้งใส่ไข่ใส่ไก่ล้วนพี่น้องจัดเต็ม ลูกชิงเพื่อนเอามาให้ทุกคนไม่ได้กินเลยอยู่ในตู้เย็นมันจะกรอบอยู่ไหมเนี่ย ใช้มือหยุมเลยครับอืม อืม มีปลาเล็กปลาน้อย ข้าวเช้าทุกคน อืม มีทั้งไก่มีทั้งไข่มีทั้งปลา อืม เมื่อกี้เกีย แครอท แบบอืม อร่อย กินข้าวกับน้ำพริก อืม อืม ผักเยอะมาก กินไม่ทัน อยู่ในตู้เย็น อืม ไตปลาแห้งทุกคนใส่ตู้เย็นไว้ใต้ช่องฟิตอยากกินแล้วก็เอามาผัดเอามาคลุกข้าวได้อร่อยนะจ๊ะใครที่ชอบกินน้ำพริกทางภาคใต้อะ แกงไตปลาแห้งเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แกงพูดผิดน้ำพริกทางภาคใต้นะทุกคน ไตปลาแห้งอยากกินเราก็เอามาคลุกกับข้าวมา ผัดกับข้าวก็ได้ทุกคนแซ่บใครที่ชอบนะจ๊ะพิกัดในตะกร้านะจ๊ะไปเลือกเบิ้งได้ด้วยจ้ะ อร่อยมากไม่เผ็ดมากเนื้อปลาแน่นมากทุกคนเนื้อปลาเยอะมาก ลูกหญิง อืม อืม อร่อยนะทุกคน คลุกข้าว อืม มะเขือ อืม ไม่ได้เติมอะไรเพิ่ม ผัดไข่ กระเทียม กระเทียมไข่ แกงไตปลาแห้ง ข้าวแล้วก็เอาไข่ไก่รวนใส่ไปด้วย แล้วก็ปลาตัวเล็กตัวน้อย อืม ครับ อืม อืม